ข่าวด่วนปูตินพร้อมเจรจายูเครนต้องถอนทหารออกทันที สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ทางด้านสงครามที่มันเกิดขึ้นรัสเซียกับยูเครนนะครับข่าวที่ถือว่าเป็น breaking news ถือว่าเป็นข่าวด่วนที่มันเกิดขึ้นล่าสุดของ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับมันก็คือข่าวการที่ของ ประธานาธิบดีปูตินนะครับได้แสดงความชัดเจนในเรื่องของการที่จะเจรจาซึ่งเขาก็มีเงื่อนไขของปูตินที่มีความชัดเจนมานานแล้วนะครับว่าปูตินนั้นต้องการดินแดนสี่แคว้นที่อยู่ทางภาคตะวันออกของ ยูเครนที่ปูตินนั้นรัสเซียนั้นได้ผนวกดินแดนสี่แคว้นเหล่านี้กลายเป็นดินแดนของรัสเซียไปแล้วรวมถึงไครเมียด้วยที่ปูตินนั้นเขาก็บอกว่าดินแดนต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นดินแดนของรัสเซียมาก่อนเพราะนั้นเขาก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องผนวกกับดินแดนต่างๆเหล่านี้ให้เป็นเหมือน สมัยก่อนที่มันเคยเป็นมาอันนี้คือข้ออ้างของปูติน สี่แคว้นที่ว่ามันก็มี โดเนตลูฮันซาโปริเซียและก็เคอร์ซอนซึ่งภูมิภาคสี่แคว้นนี้นะครับประชาชนโดยมากมันก็จะเป็นชาวรัสเซียอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ปูตินใช้เป็นข้ออ้างนะครับ ขณะเดียวกันทางฝั่งของเซเลนสกี้นะครับเซเลนสกี้นั้นเขาก็มีความชัดเจนของเขาว่าถ้าเผื่อ ปูตินนั้นจะเจรจานะครับเงื่อนไขก็มีเงื่อนไขเดียวว่า รัสเซียนั้นต้องกลับไปที่ดินแดนเริ่มต้นก่อนที่จะมีการผนวกของดินแดนเพราะฉะนั้นความหมายก็คือต้องกลับไปโน่นเลยครับตั้งแต่สมัยที่สหภาพโซเวียตล่มสลายแล้วก็มีการแยกตัวของประเทศต่างๆเหล่านี้ซึ่งถ้านับรวมของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็ต้องย้อนไปประมาณปี 1415 นะครับที่มันก่อนจะเกิดเหตุการณ์การรัสเซียผนวกดินแดนเพราะฉะนั้น วลาดิเมียร์เซเลนสกี้ก็บอกว่ารัสเซียต้องกลับไปจุดนั้นมันถึงจะมีการเจรจาได้ท่านผู้ฟังครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งการที่ปูตินออกมาแถลงข่าวเรื่องของการที่พร้อมจะเจรจาภายใต้เงื่อนไขที่ ปูตินกำหนดไว้ ก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนั้นมันก็เกิดขึ้นท่ามกลางกรณีที่ตอนนี้ ยูเครนนั้นได้รับเงินกู้จากทางฝั่ง ชาติสมาชิก G7 ที่มีการประชุมกันนะครับที่จะมาให้เงินกู้กับยูเครนอีก 55,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่งปีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1.8 ล้านล้านบาทซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณเงินมหาศาลซึ่งทางฝั่ง G7 เขาก็บอกว่าในเริ่มต้นของเงินกู้นี้นะครับเขาจะมีการช่วยเหลือในเรื่องของดอกเบี้ย การผ่อนชำระเริ่มต้นโดยการจะมานำเงินของ ดอกผลที่มันเกิดจากเงินที่ทางฝั่งของชาตินาโต้นะครับ ฟีด มูลค่าทรัพย์สินนาโต้อะไรอเมริกานะครับที่มีการระงับการใช้จ่ายเรียกว่ายึดเงินของรัสเซียก็ว่าได้และก็มันก็จะมีดอกมีอะไรเกิดขึ้นเพราะนั้นเขาบอกว่าจะเอาเงินนี้แหละที่ยึดจากทางฝั่งรัสเซียนี่แหละมาเป็น เงินที่ใช้ในการชำระดอกเบี้ยหรือว่าก็เงินต้นที่มันเกิดขึ้นจากการที่ยูเครน กู้เงินจากสหภาพยุโรป คือยุโรปเขาก็อ้างว่า รัสเซียนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นจากสงครามที่รัสเซียเป็นฝ่ายก่อขึ้นนั่นก็คือสงครามที่รัสเซียมายึด ยูเครนนั่นเองเพราะนั้นอันนี้ก็กลายเป็นเหตุผลที่ทางฝั่ง ชาติตะวันตกนะครับให้เงินกู้กับทางฝั่งยูเครนแล้วก็นำเงินของรัสเซียที่ยึดไว้นำมาชำระดอกเบี้ยให้กับยูเครน ท่านผู้ฟังครับถ้าดูตามเงื่อนไขนี้นะครับมันเงื่อนไขของทั้งสองฝั่งนี่ก็เรียกมันต่างกันเหลือเกินเขาเรียกว่าคนละสุดขั้วเลยนะครับดูทางฝั่งของเซเลนสกี้แล้วเซเลนสกี้นั้นก็คงไม่ยอมแน่นอนท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นพร้อมกับการที่จะมีการประชุมสันติภาพที่มันจะเกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ 14-15 มิถุนายนที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับซึ่งการออกมาเขาเรียกว่าปาดหน้าเค้กของ ปูตินในครั้งนี้มันก็เหมือนเป็นการที่ปูตินนั้นต้องการให้ข่าวของตัวเองนั้นนะครับก็อยู่ในหน้าของสื่อมวลชนเหมือนกันเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าเผื่อมันมีการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ เซเลนสกี้ก็จะกลายเป็นพระเอกของการประชุมในครั้งนี้เพราะว่าเรื่องส่วนใหญ่ที่มันคุยกันก็คือการเรื่องที่รัสเซียนะครับมายึดพื้นที่หรือว่ามารุกราน ยูเครนและก็จะผนวกดินแดนของยูเครนการประชุมในครั้งนี้มันก็เหมือนเป็นการแสดงความ ตรงๆก็คือเป็นการที่จะแสดงว่า สันติภาพที่มันจะเกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรจะมีการช่วยเหลือยูเครนอย่างไรซึ่งแน่นอนนะครับว่าการประชุมครั้งนี้รัสเซียก็ต้องกลายเป็น ผู้รุกรานแน่นอนเป็นแพะรับบาปแน่ก่อนของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะครับ ปูตินนั้นเขาก็ต้องการแสดงว่าเขานั้นเป็น ผู้ที่จะยุติสงคราม ไม่ใช่ผู้ที่ก่อให้เกิดสงครามเรียกได้ว่าปูตินต้องการ แสดงตัวเองว่าตัวเองนั้นไม่ใช่คนโหดร้ายไม่ใช่คนที่จะไปลุกรานคนอื่น ซึ่ง การที่ปูตินยื่นเงื่อนไข สำคัญก็คือการยึดดินแดนสี่แคว้นรวมทั้งไครเมียอันที่หนึ่งขั้นที่สองก็คือการที่เขาบอกว่ายูเครนนั้นต้องไม่เป็นสมาชิกนาโต้และยูเครนนั้น นะครับจะต้องไม่มีนิวเคลียร์ด้วยอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่ ปูตินนั้นแสดงความชัดเจนออกมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งที่กล่าวมานั้น ยูเครนนั้นก็คงไม่ยอมรับอย่างแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีอะไรรับประกันว่า รัสเซียนั้นจะไม่ลุกลานยูเครนอีกเหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้อย่าลืมนะครับตอนที่ สหภาพโซเวียตแยกตัวกันใหม่ๆนั้นมันก็มีข้อตกลงกับยูเครนเพราะว่าสมัยก่อนนั้นยูเครนเขาก็มีนิวเคลียร์นะครับมีอาวุธเยอะแยะมากมายด้วยแต่มันก็มีข้อตกลงกันขึ้นว่าจะมีการปลดอาวุธนิวเคลียร์ของยูเครนนั่นก็คือจะไม่ให้ยูเครนนั้น มีนิวเคลียร์มันก็เลยมีการสัญญาทำสัญญากันเกิดขึ้นว่ารัสเซียก็ทำสัญญาอเมริกาก็มาทำสัญญาว่า รัสเซียนั้นจะไม่ลุกลานยูเครนจะไม่ยึดยูเครนแต่ รัสเซียนั้นก็ทำขณะเดียวกัน ยูเครนก็มีสัญญากับทางอเมริกาว่า อเมริกานั้นต้องปกป้องคุ้มครองยูเครนถ้ามีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในการที่จะปลดอาวุธนิวเคลียร์เพราะนั้นสถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยอเมริกานั้นต้องมาช่วยเหลือยูเครนตามเงื่อนไขของสัญญาซึ่งสัญญาที่มันเกิดขึ้นนั้นยุโรปก็ทำสัญญาฝรั่งเศสอังกฤษก็ทำสัญญากับยูเครนว่าจะช่วยเหลือจีนก็เหมือนกันนะครับจีนก็สัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลือของยูเครนหากกรณีที่ถูกลุกลานแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจีนนั้นจะ ทำตัวเฉยๆนะครับคือจีนเนี่ยเขาก็มีปฏิกิริยาชัดเจนว่าเขา ไม่พยายามจะช่วยเหลือรัสเซียให้มากกว่านี้อีกอย่างหนึ่ง สีจิ้นผิงนะครับได้มีการคุยกับวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับโดยเซเลนสกี้ก็พูดกล่าวถึงสัญญาของที่ทำกันขึ้นว่าจีนจะไม่ให้ความช่วยเหลือรัสเซียเพราะนั้นตอนนี้ทางสีจิ้นผิงก็เลยต้องพยายามทำตามสัญญาคือจีนก็บอกว่าจะไม่มีการส่งอาวุธให้กับทางรัสเซียอันนี้ก็คือทางจีนที่เขาก็แสดงความชัดเจนออกมาซึ่งทางจีนเองก็จะพยายามทำ ตามสัญญาต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าตอนนี้จีนนั้นไม่พยายามที่จะทำข้อตกลงต่างๆหรือว่า ให้ความช่วยเหลือรัสเซียนะครับให้มันเรียกว่าโจ่งแจ้งเกินไปเพราะนั้นอาจจะมีบ้างนะครับแต่จะไม่โจ่งแจ้งโจ่งครึ้มเกินไปว่าครับอย่าง ว่าได้อย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรื่องของ ท่อก๊าซนะครับที่ทางรัสเซียนั้นพยายามที่จะเทียวไล้เทียวขือให้จีนนั้นซื้อก๊าซจากรัสเซียมากขึ้นโดยการรัสเซียนั้นจะพยายามทำท่อก๊าซมาให้ของจีนแต่ตอนนี้จีนเขาก็ยังไม่ตกลงอันนี้ก็คือทางฝั่งของจีนนะครับ ท่านผู้ฟังครับทีนี้เราลองมาสรุปเงื่อนไขของปูตินที่มีการยื่นข้อเสนอในการที่จะยุติสงครามเขาเรียกว่าการจะทำให้สงครามยุตินั้น ปูตินก็เสนอเงื่อนไข ที่จะทำให้รัสเซียนั้นหยุดการใช้อาวุธทันทีหยุดการโจมตีทันทีซึ่งปูตินเขาบอกว่าถ้าทำได้ตามนี้นั้นรัสเซียโดยปูตินนั้นเขาก็จะสั่งให้ทหารของเขานะครับหยุดการลุกลานหรือว่าหยุดยิงต่างๆยิงกระสุนต่างๆอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆไปถล่มทางของยูเครนทันทีซึ่งเงื่อนไขของปูตินมันก็มีข้อหนึ่งนะครับปูตินบอกว่าต้องการให้มีประกาศอย่างเป็นทางการในการผนวกดินแดน 4+1 แคว้นต่างๆเหล่านี้ก็คือ โดเนตลูฮันเคอร์ซอนซาโปริเซียรวมถึงไครเมียด้วยนะครับข้อที่1ข้อที่2นั้น ปูตินบอกว่ายูเครนนั้นต้องไม่เป็นสมาชิกนาโต้อันนี้ถือว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญ เพราะว่าปูตินนั้นต้องการให้ ยูเครนนั้นเป็นรัฐกันชนกับทางฝั่งของรัสเซียกับทางฝั่งของนาโต้รวมทั้งอเมริกาด้วย เงื่อนไขต่อไปก็คือเขาบอกว่า ยูเครนนั้นต้องถอนทหารออกทันทีจากสี่แคว้นต่างๆ เหล่านี้ พูดง่ายๆว่าต้องไม่มีทหารของยูเครนในดินแดนต่างๆ เหล่านี้เงื่อนไขข้อต่อไปก็คือข้อที่ 4เขาบอกว่ายูเครนนั้นต้องไม่มีนิวเคลียร์ประจำการ เรียกได้ว่า ปลดอาวุธของยูเครนทุกอย่างเลยนะครับ ทีนี้ว่าอยู่ที่ยูเครนเขาจะทำยังไงต่อ ทีนี้มาดูทางฝั่งของเซเลนสกี้นะครับ เซเลนสกี้เขาก็บอกว่าเงื่อนไขที่จะมีการเจรจาสันติภาพหรือว่ายุติสงครามนั้นเซเลนสกี้บอกว่าเงื่อนไขข้อที่ 1 ก็คือ รัสเซียนั้นต้องกลับไปเริ่มต้นตั้งแต่สมัยที่สหภาพโซเวียตมีการแยกแคว้นต่างๆ 14 แคว้นต่างๆ เหล่านี้ออกมา เพราะนั้นดินแดนทุกดินแดนอาณาเขตทุกอย่างของยูเครนที่มีการประกาศไว้ตั้งแต่ก่อนตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนั้น มันก็จะต้องเป็นดินแดนของยูเครนเหมือนเดิม ซึ่งหมายความว่า เซเลนสกี้นั้นจะไม่มีการยกดินแดนสี่แคว้นต่างๆ นี้รวมทั้งไครเมียให้รัสเซียเป็นอย่างเด็ดขาด นะครับ อันที่ 1 อันที่ 2 นั้น เขาบอกว่าทหารของยูเครนนั้นก็จะต้องอยู่ใน ดินแดนของสี่แคว้นนี้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะไม่มีการถอนทหารต่างๆตอนเหล่านี้ ขณะเดียวกันเรื่องข้อเสนอเรื่องของ ชาติสมาชิกนาโต้นั้น ยูเครนเขาก็บอกว่าอันนี้มันก็เป็นสิทธิที่เขาจะต้องปกป้องตัวเอง เพราะว่ามันไม่มีการรัสเซียนั้นถึงรัสเซียจะมีการสัญญา แต่มันก็ไม่มีการรับประกันนะครับว่ารัสเซียนั้นจะทำตามสัญญาที่ทำไว้ เพราะว่ามันก็เคยมีสัญญาแล้วรัสเซียก็ไม่ทำตามสัญญา เพราะนั้นเซเลนสกี้เขาก็บอกว่าไอ้เงื่อนไขที่พูดมานั้น มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ยูเครนต้องการ เรียกได้ว่าข้อเสนอของสองฝ่ายเนี่ยมันก็อยู่คนละข้างเลยนะครับ เพราะว่าการที่มันจะมาบรรจบกันนั้นมันก็คงเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้น ดูท่าแล้วสงครามนั้นมันต้องจบที่เจรจาจริงอย่างที่พูดกันไว้ แต่หนทางนั้นดูท่าแล้วมันยังอีกยาวไกล เพราะตราบใดที่รัสเซียนะครับยังพยายามบุกยึดเมืองคาคีฟให้ได้ เพื่อจะทำให้คาคีฟเป็นรัฐกันชนให้ได้ เพราะว่า รัสเซียนั้นก็ยังไม่มีอาการแผ่วเกิดขึ้นว่าจะไม่บุกยึดคาคีฟนะครับ เพราะยังมีส่งกองกำลังและก็ทหารพยายามที่จะมายึดเมืองคาคีฟให้ได้ ขณะเดียวกันทางฝั่งของ ไครเมียครับก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา มีความเคลื่อนไหวทั้งเรื่องตอนนี้ล่าสุดก็ มีข่าวว่ารัสเซียจะไปทำ ที่กั้นสะพานป้องกันโดรนไม่ให้มาโจมตีสะพานไครเมียอันที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการเอาเรือ ต่างๆนะไปขวางทะเลไม่ให้โดรนกามิกาเซ่ของโดรนผิวน้ำของยูเครนมาโจมตี อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่รัสเซียก็ยัง กระทำอยู่ รวมถึงมันมีข่าวว่าสะพานที่รัสเซียสร้าง ระหว่าง4แคว้นทางตะวันออกเพื่อเป็นทางสัญจรในการขนอาวุธยุทโธปกรณ์ลงมาทางใต้ ทางเมือง ซาโปซิเลียหรือซาโปซิเลียและก็ลูฮันนี่นะครับสะพานเขาก็เสร็จแล้วทางรถไฟเสร็จแล้วอันนี้ก็จะทำให้การส่งกำลังบำรุงของรัสเซียนั้นมีความสะดวกง่ายขึ้นในการที่จะไปสู้รบหรือว่าไปบุกรุกดินแดนของยูเครนอันนี้ก็คือสรุปเหตุการณ์เช้าวันนี้ครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นถือว่าเป็นเหตุการณ์ข่าวด่วนที่มันเกิดขึ้น ตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ